บ้านนั้นของเยอะไหม โจร simulator ฮะ เจ้าโต โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับเกม REPLAY ซึ่งเป็นเกมที่คิดหนักมากว่า จะเล่นดีไหมนะ ทำไมช่องเราต้องมีแต่เกม Horror กันนะ เราไม่ใช่คนอวดผีนะทุกคน <laughs> พอดีห่างหายกันไปนาน เพราะว่าเรื่อง ปัญหาเรื่องไมค์ตุกตัก ไมค์กระตุกนั่นเอง แล้วก็ไมค์จี่ด้วยทุกคน อย่างอร่อยเลยจี่หอย เอ้ย ไม่ใช่ เล่นมุกไม่หาพาคนดูเครียดอีกละ มา let's go Play to start level start โอ้ WE Robot น่ากลัวว่ะ อะไรเนี่ย มีขนม มีโคคาโคล่าหรือเปล่า แล้วเกมอย่างเก่า มีถังน้ำ ทำไมห้องมันมืดๆวะ คือเราต้องเล่นเกมในที่มืดอย่างเงี้ยนะ นี่ อันนี้เล่นเกมยุค 90 ปะเนี่ย นี่ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเล่นมาก่อน โอเค โฟกัส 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 โอเค เดินซ้ายขวา ตกใจตัวนี้ตลอดเลยอะไรเนี่ย มันใช่ robot เหรอ เฮ้ย อันนี้เราเข้ามาในบ้าน โห ย่องด้วย เจอ ออกยังไงวะ อ๋อ โอเค เดินต่อไป อะไรอ่ะ ฟ้าร้อง อ๋อ ฟ้าร้องฟ้าผ่า เรื่องปกติ เรื่องปกติ อะไรอ่ะ เขาคือใครอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลลุง ถ้าเราตกมันจะเป็นไงวะ อ๋อ ตกก็คือเล่นใหม่ นึกตกใจข้างๆตลอดวัด อ๋อ คือเหรียญเราเก็บไปแล้ว โอ้ สวัสดีลุง เล่น easy นะ easy game level start มันเสียวข้าง เสียวข้างตลอดเลย ทำไมต้อง สวัสดี สวัสดีครับ คุณเสื้อ เฮ้ย ฮะ อะไรอะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบ พระเจ้า เริ่มไม่ไว้วางใจแล้วเสียงเพลงอยู่ไหนอะ อย่านะ อย่าเด้อสูอย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าทะลุออกมาเด้อ โอเค โอเค ประมาณนี้พอ กลัวน่ะทุกคน Nayou โคตรกลัว เอา อะไร โอเค กระโดด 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 โอเค easy อะไรเหมือนได้ยินเสียงหลอนนะเนี่ย ยังหลอน ฮะ มันตกลงมาได้ไง เมื่อกี้มันอยู่ไหนอะ โอ้พระเจ้า หายใจเข้าลึกๆนะ เอ้าว่าไงเพื่อน มีอะไรขายไหม โอ้ทีวี อย่าเด้อ โอ้ my god กลัวจริงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะตกขอบนะ ว่า มีคนตาย อะไรเนี่ย เชี่ย ใครมาตายอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันลุก พระเจ้า อย่าเด้อ อย่าเด้อซู checkpoint ที่8ทำไมต้นไม้มันเยอะจัง อุ้ย บ้านนั้นของเยอะมาก โจร simulator ฮะ โจโต ฮะ คนได้ยินนั่นไหม พี่ขออนุญาตลุกไปปิดประตูได้ไหม อะไรอ่ะ ใครมาเปิดประตูอะ ฮะ อะไรอ่ะ เหมือนมีอะไรใต้เตียงทุกคน โอเค Keep going ครับ ไม่จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามยาเด้อซูยาเด้อโอ้เกือบตก โอเค เฮ้ยมันวุ ทำไมมันวาร์ปอะ เฮ้ย อะไรเมื่อกี้โดนน้ำอะไรราดอะ ฮะ ทำไมมัน ยาเด้อซูยาเด้อ ฮะ เดี๋ยว กี้เราเหรอ อะไรอ่ะทำไมจอม โอ้ my god my god พระเจ้า คน มันตาแดงแล้วอะ ข้างล่างเป็นเลือดเนี่ย นี่ไอ้เมื่อกี้เหรอ เชี่ย ฆาตกร พระเจ้า เมื่อกี้คือเห็นขาก่อนเลย อย่าเด้อสูอย่าเด้อ เดี๋ยวนะ อุ้ย แล้วข้างล่าง รอยเลือดทุกคน กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย เลิกเล่นเลยนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อุ้ยแล้ว สองคนเมื่อกี้ ฮะ ฮะ ออกไปเลยไป เฮ้ย แล้วเสียงเดิน แล้วเสียงเดินมันใกล้ ฮะ เปิด ประตูด้วย ทืบเท้าพี่อยากดัง เฮ้ย เฮ้ย มันใกล้มา เฮ้ย พี่ โอ้ my god ผมนี่ปิดตาเลย ไม่ รีเพล์อะไรอะ เฮ้ย เมื่อกี้ตัว L มันหายไป โอ้ หนาว จะบอกไว้เลยนะว่า รีเพล์ ใครจะรีก็รีไป ผมไม่รี เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วกับเกม REPLAY นะคะ ขอบอกว่าขนหัวลุกซูซ่า ซูซ่ามะพร้าวแก้ว แล้วแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถึงจะไม่อยากให้มัน ถึงจะไม่อยากเล่น แต่มันก็ต้องแบบ จับคอเราเล่นให้ได้ โอ้ my god แล้วเป็นเกมที่ขนลุกขนพองกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นเกมที่ท้าทายกันพอสมควร เพราะว่า ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่น Horror เหมือนกัน เฮ้ย อย่าไปแซวคนเพิ่งหายป่วยมาดิ เออว่ะ ไม่ดีเลยนะ ไม่ดี ไม่ดี ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Thank you see you thank you for watching thank you ครับ บ๊ายบาย